สวัสดีครับ <coughs> ฮัลโหล test สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แน่กันแล้วกันครับสี่ทุ่มสองทุ่มไม่มีอยู่จริง มาสี่ทุ่มครึ่งเลยบาทนี่แม่มันนี่ นะครับผมขออนุญาต ฝากแอดมินถ้าเข้ามาแล้วฝากแอดมิน แชร์ไปที่ อันแชร์ไปอันยังล่ะแฟนเพจไอเด้อ นะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสิบห้าท่านครับผมขออนุญาต เปิดเพลงให้พี่น้องฟังก่อนแล้วผมขอไปเอาที่ตั้งโทรศัพท์แป๊บ ฟังเสียงเพลงม้วนๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพลงใดล่ะบัดที่นี่เอา ครับผมสวัสดีครับโอ้ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ปิดยังวะ test test one two test one two โอเค นะฮะ <coughs> มีครับมีแขกรับเชิญแต่ว่าก่อนที่จะไปเชิญแขกรับเชิญนะฮะผมขออนุญาตคุยกันก่อนนะครับผม อ่า โอ้เมื่อยพี่น้องคอยแล่นขึ้นแล่นลง วันนี้ขอโทษอภัยขอโทษขออภัยที่ช้านะครับผมขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่า อัน แป๊บนึง หอบคอยแล่นขึ้นแล่นลงนะครับผมเพราะว่า <coughs> อ่าน้องแขกรับเชิญนะครับผมมีสองคนนะครับน้องชายมามามาเหยียบมาหยามมาเที่ยวหานะครับผม ก็ นะครับพอดีน้องมาทำธุระที่กรุงเทพแล้วก็เลยเลยมาเที่ยวหาพี่อย่างว่าอยากมาหาไอ้ายก็เลยบอกเออมามาหาไอ้เนี่ยคิดฮอดคือกันว่ะสนะครับผมก็เลยได้มาแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับแต่บางคนอาจจะทราบแล้วแหละนะครับผม ก็นะครับผม คุยขอคุยก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าที่ช้าเนี่ย ตอนแรกผมใช้มิกเล็กใช่ไหมครับ ตอนไลฟ์สดอะเมื่อเอ่อรอบรอบที่อยู่สระว่ายน้ำข้างล่างอะครับผมใช้ใส่มิกน้อยมาที่นี่มิกน้อยเนี่ยมันมีลายไม้แค่สองลายมันบอสามารถที่จะใส่ไม้ได้สามตัว นะครับผมเดี๋ยวจะแย่งไมค์กันพูดว่างั้นเถอะนะครับผมเนาะนะครับก็เลยเปลี่ยนมิกมิกเซอร์เป็นตัวใหญ่ บัตรที่นี่ ก็เลยต้องเซตไมค์เบิร์ดนะครับผมต้องตั้งระบบใหม่หมดเพราะว่า gain line out เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับของ mix ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับผมก็ต้องมาลองเซตแล้วก็เช็คเสียง sound check อีกว่าเสียงแตกไหมเสียง <coughs> peak ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม กะ <sighs> นี่แหละคือเหตุผล เอาอายุเลขสามแล้วไม่ก็หอบง่ายตรงนี้ละซู นะครับขออนุญาตแชร์ก่อนก็แล้วกันนะครับขออนุญาตแชร์ แชร์แชร์แชร์ แชร์ไปที่เพจนะฮะขออนุญาตแชร์ไปที่เพจใครกดโกรธกดทำไมกดอะไร กดทำไมเรอ แชร์ไปยังเพจ ตรี ชัยณรงค์ <coughs> สวัสดี สามร้อยหกสิบเอ็ด คนดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ใครแชร์ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขออนุญาตเอาไมค์ตัว เอา โอ้ย ประสาท เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงดูคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ อืม นะ เพราะว่าผมใช้กล้อง มือถืออีกตัวหนึ่งไลฟ์นะครับ แล้วมันอยู่ในมุมที่ไกลนะครับ เสียงแจ่มใสดีนะครับผม อ่ะ สวัสดีพี่น้อง สามร้อยหกสิบเก้า คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงเอาสัก สี่ร้อย คนก็ดีใจแล้วนะครับผม แม่ก็ว่าแม่ก็รอว่าเมื่อไหร่จะถึงสองทุ่มนะ สองทุ่มไม่มีอยู่จริงนะฮะ เหตุผลดีครับ หอบจริง หอบจริงครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีแม่สุนะครับ ว่าเองเด้อว่าว่าเลขสามแล้วจะประมาณนี้หอบ ไม่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณห้าหกรอบนะครับผม แล้วบันไดมันชันเนาะบันไดตรงสระว่ายน้ำนะครับ ก็คือว่าเรื่องที่จะพูดนะครับผม ในส่วนของงานค้างที่ผมงานบุญค้างก็คือชุด พี พี อี ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อย ชุดกับหน้ากาก หนึ่งร้อย ชิ้น เดี๋ยววันที่ห้าเช้านะครับผมก่อนที่จะไปเรียนเต้นผมจะเอา ชุด พี พี อี กับน้ำนะครับ แล้วก็ เอาชุด พี พี อี กับน้ำนะครับ หลายๆแพ็คนะครับ ไปมอบให้กับ โรงพยาบาลสนามบ้านสิงห์นะครับผม อำเภอโพธารามนะครับอ่าในส่วนของงานตรงนี้ก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งงานที่ผมโพสต์ไปนะครับสำหรับการสร้างพระพิฆเนศนะครับ อันนั้นน้องชายฝากมานะครับ ผมอยากใครอยากร่วมสร้างนะครับ ผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ โอนได้เลยทำบุญให้จุดประสงค์ปัจจัยมันก็คือของน้องก็คืออยากให้คนได้สร้างไว้ให้คนสักการะบูชานั่นแหละครับ ให้คนได้กราบได้ไหว้ก็คือการสร้างพระนั่นแหละพี่น้องนะครับ เหมือนกันกับการสร้างพระร่วมทำบุญสร้างพระ สร้างพระให้คนกราบคนไหว้บารมีเฮาก็สิเพิ่มสิพูนดอกพี่น้องนะครับอ่ะในเรื่องของตรงนั้นก็ผ่านผ่านไปทำไมเดี๋ยวนี้ติดอ่าง เอ๊บได เอ๊บไดแก่บ่ <laughs> นะครับผมในเรื่องตรงนั้นก็ผ่านไปนะครับผมก็ อีกเรื่องนึงนะครับ ตอนนี้ที่มันกำลังมีกระแสนิดๆหน่อยๆนะครับ กับบ้านเรานะครับผม กะนั่นก็คือว่า ตอนนี้เหมือนหลังบ้านนะครับ ได้มีการคุยกัน ในเรื่องของการคอมเมนต์ล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่อง Streaming Live อ่านะครับ แล้วก็ โพสต์ในรูปรูปอ่าระเบียงในส่วนของร้านอาหารของผมที่กำลังจะ เปิดเนี่ยนะครับผมก็คือ มีหลังบ้านคุยกันแล้วก็มีการ ส่งมาให้ผมนะครับผมมีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้ผม แต่ว่าคนที่เขาคุยกันเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นคนคุยนะครับผมเขาเขาเขาก็ปิดไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กรณีเขาสงสัยในตัวผมว่า ผมรู้เห็นเป็นใจกับเจ้าติ๊กให้เจ้าติ๊กออกมาด่า เอฟ ซี เหรอ ทุกคนคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นเหรอครับ ถ้าทุกคนคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้น เราอยู่กันมาห้าปี ทุกคนคิดมองผมเป็นคนแบบนั้นเหรอนะฮะ ผมไม่เคยเห็นด้วยนะครับกับการที่ถ้าน้องในส่วนของที่น้องด่าแต่ผมจะเห็นด้วยในส่วนที่น้องอธิบาย และบอกสอน นะครับผมเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างบ้านเราอ่ะพูดกันดีๆบางทีก็ไม่ฟัง จริงๆนะครับผมขอร้องกันดีๆบางทีก็ไม่ฟังแล้วทุกคนก็เข้าใจอยู่กับมันมาห้าปีแล้วอ่ะไอ้ติ๊กอ่ะมันก็เป็นแบบนี้ของมันนะครับอันนี้ในเรื่องในเรื่องของส่วนตรงนี้ผมไม่ได้เข้าข้างมันนะไม่ได้เข้าข้างไอ้เจ้าติ๊กนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันพูดก็มีเหตุผลก็ถูกต้องแต่อันไหนมันพูดไม่ถูกผมก็ไม่เคยเห็นไม่ได้เห็นด้วยกับน้องซะทุกเรื่องแต่อันนี้ผมขอแค่โฟกัสในส่วนของเรื่องนี้นะฮะกับเรื่องคอมเมนต์ที่น้องเข้ามา ล่ายาวละเอียดมาเลยว่า เออเรื่องมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็คือจุดประสงค์ก็คือ อยากให้เอ่อ เอฟ ซี บ้านตรีชัยณรงค์เนี่ยครับครอบครัวเฮาเนี่ยให้เกียรติศิลปินจักน้อยศิลปินที่เข้ามาคอมเมนต์เอ่อ เฟซบุ๊ก ของตีเนี่ย จริงน้องไม่ได้ว่าด่าค่ะน้องแค่เตือน ใช่ ให้ดูที่เจตนาให้ดูที่เจตนาพี่เอมายูพูดถูกครับให้มองที่เจตนาครับทุกคนนะครับติ๊กมันออกมาเตือนนะครับออกมาเตือนว่าเออ ให้เกียรตินิดนึงทำให้มันถูกต้องอย่าทำให้อย่าทำให้อย่าทำให้เฮียทำงานกับใครไม่ได้คำนี้ครูสลาเคยพูดและขอมาแล้วแล้วฝากให้ตีมาพูดกับแม่ๆทุกคนว่า อย่าอุ้มตีจนเป็นไข่ในหินหรือจับตีจิ้นกับใครแล้วจะแยกคู่คนนั้นไม่ได้ นะครับตีกับน้องข้าวตอนนี้สถานะเราก็แค่พี่น้องนะครับผม ใช่เราเป็นคู่จิ้น แต่ว่าเราจะไม่จิ้นกันจนเกินเลยครับเพราะผู้ใหญ่ไม่ได้ให้เราจิ้นกันหนักขนาดนั้น นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับผม เราจะจิ้นกันเฉพาะเวลาเราไปงานด้วยกันนะครับภาพมันจะอาจออกออกมาดูน่ารักอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสไตล์ของตีอยู่แล้วนะครับผมแต่เวลาตีทำงานกับใครตีก็จะเต็มที่เหมือนเราเป็นดาราเวลาเราทำงานกับใครเราก็ต้องทำงานกับคนนั้นแบบเต็มที่เหมือนตีเล่นกับน้องเวียงบางคนไม่อิน นะครับ บางคนอินกับคนเอาอ่ะถามหาน้องข้าวอะไรเงี้ยครับแล้วในกรณีนี้น้องเวียงเข้ามาคอมเมนต์อันนี้พูดขออนุญาตนะครับ น้องเวียงเข้ามาคอมเมนต์แล้วมีคนเข้าไปคอมเมนต์ อย่าลืมน้องข้าวทิพย์นะคะในคอมเมนต์ของน้องเวียงทุกคนคิดว่ามองว่ามันเหตุเอ่อมันควรไหม ควรไหมที่จะไปเม้นใน ในนั้น นะครับในในในคอมเมนต์ของน้องเวียงถ้าเม้นนอกคอมเมนต์ของตัวเอ่อของตีเนี่ยในส่วนของคอมเมนต์ของตัวเองเนี่ย มันจะไม่น่าเกลียดเลยแล้วมันจะดูน่ารัก โอเคเราเข้าใจ แต่อันนี้ไปเม้นในเม้นของน้องเวียงซึ่งมันก็ไม่ถูกถูกไหมในมุมมองของตี เรื่องจริงว่าจะทำงานกับใครไม่ได้ใช่ครับ แล้วก็จะไม่มีใครเอาตีเลยไม่อยากทำงานด้วย ไม่อยากทำงานด้วยแล้ว ขยาด เพราะว่าแม่ๆบางท่านบางท่านนะครับย้ำว่าบางท่านยังเป็นแบบนี้ นะฮะ คือสิ่งที่ติ๊กมันออกมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการเตือนนะครับที่ผมอ่านอ่ะผมอ่านว่าเออโอเคมันก็คงมันเตือนมันใช้วิธีการเตือนว่าอันนั้นไม่ไม่ถูกก็อย่าไปทำ มันจะทำให้เฮียทำงานกับใครไม่ได้นะครับนี่คือเหตุผล เนาะ นะครับแล้วติ๊กมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งห้าเดือนห้าปีแล้วอะทุกคนก็ควรจะ เข้าใจหรือถ้าใครไม่ชอบมันก็ก็ปล่อยผ่านไปแต่ถ้าใคร อ่า เข้าใจมันก็ก็โอเคนะก็โอเคมันก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะติ๊กมันเป็นคนโอเคคนหนึ่งแต่มันแค่เป็นคนตรงมันอาจจะพูดไปแข็งบ้างไม้ผ่าซากบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพี่น้อง คนเฮาน่ะครูอ่ะถ้าใจดีเกินไปลูกศิษย์ก็ไม่ฟัง งานไม่ส่งการบ้านไม่ทำ อย่างน้อยๆมันต้องมีกฎระเบียบและมี ความ ตึงบ้างหย่อนบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ใช่ครับบางคนไม่เข้าใจคำว่าคู่จิ้นคู่จิ้นนะครับไม่ใช่คู่จิ้งคู่จิ้ม แล้วก็ไม่ใช่คู่จริง นะครับ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะน้องพลอยเข้าใจวิธีเข้าใจวิธีค่ะขอบคุณครับโอเคนะในส่วนของตรงนี้นะครับสวัสดีน้องที่ประตูแดงหายไวๆนะนะครับผมหายไวๆนะครับได้ทราบทราบข่าวว่าน้องไม่สบายนะครับผมก็หายไวๆแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านตรงนี้ใครไม่สบายก็หายไวๆนะครับหายไวๆเด้อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันสวัสดีห้าร้อยยี่สิบแปดคนดูนะครับผมในเรื่องตรงนี้เนาะนะครับเข้าใจกันผมไม่เคยสนับสนุนให้ติ๊กไปด่าแฟนคลับ แล้วก็ไม่เคยบอกนะครับ ถ้ามองว่าผมเป็นคนแบบนั้นก็เสียใจมากถ้าถ้าจะคิดว่าเป็นว่าตีเป็นคนแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าบอกสอนอะไรเงี้ยอธิบายเราใช้เหตุผลในการในการ ในการคุยกันนะครับ คือทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแหละแต่ทุกคนก็ต้องรู้ ช่วงจังหวะเวลาแล้วก็เนี่ยในส่วนของที่ติ๊กมันสอนอ่ะมันบอกเนี่ยมันเตือนเนี่ยมันก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ถูกต้อง ลองกลับไปคิดดูว่าว่ามันพูดถูกไหมนะครับผมว่าในเรื่องของงานนะในเรื่องของงาน เข้าใจบริบทเลยลูกอย่าเครียด อยากฟังเพลงรักเธอเสมอ รักเธอเสมอผมเข้าใจไอ้ครับขอบคุณครับ ฮักนะครับพี่ตีขอบคุณครับอ่ะ ไม่สบายเรื่องเรียนครับ ไม่สบายเรื่องเรียนครับ อืม ไม่สบายใจเรื่องเรียน ใช่ไหมน้องน่าจะเป็นน่าจะเม้นแบบนี้จิ้นเท่ากับจินตนาการมโนภาพต้องควบคุมและต้องควบคุมความคิดของตัวเองด้วยอย่าให้เลยเถิดครับผม นะครับก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับด้วยเหตุผลก็มีประประการราชนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับผมพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยาก ตบรางวัลก็ตบได้นะแต่อย่ามาตบจูบนะเพราะว่าช่วงนี้เราเดี๋ยวโควิดนะ <laughs> นะครับผม ผู้ใดอยากให้รางวัลมาไล่ออนไลน์ก็ ยินดีนะครับเพราะว่าตัวนี้กินแกบครับช่วงนี้งานบ่มี นะครับ แล้วก็ซื้อบัตรจันซะพี่น้องอ่ะผมขอคุยเรื่องงานก่อนที่จะเชิญแขกรับเชิญนะครับผมตอนนี้น้องผมหลับแล้วครับโกนคอกๆแล้ว นะครับมีมันนี่ <laughs> นะครับก็ ในส่วนของ Streaming Live นะครับผมแขกรับเชิญของผมนะครับผม ก็คือน้องเวียงนฤมล น้องแอนอรดีและน้องใหม่พัชรีเนี่ยในเรื่องของส่วนแขกรับเชิญก็เหมือนกันบางคนก็คอมเมนต์ว่าอย่าลืมน้องเข้าทิพย์นะคะน้องเข้าทิพย์ไปไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับในอย่าไปเม้นแบบนี้ในในเม้นของศิลปินนะมันดู เหมือนเหมือนเราแบบว่า ไปแหกเขาในศิลปินเอ่อในในเม้นนั้นน่ะเข้าใจไหมถ้าเม้นนอกอ่ะโอเค มักตบจูบจำเลยรัก นะครับผมใน ส่วนของ part โชว์มีแน่นอนนะครับทั้งสามสาวได้เราได้ประมือกันบนเวทีแน่นอนวันนี้เอ่อวันที่สิบเก้าซื้อบัตรเลยฝากซื้อบัตรด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับผมแล้วก็ ยังมีเสริมทัพด้วยสองสาวดาวตลก นะครับผมนั่นก็คือน้องบิ๊กกี้ศรีนานวลนะครับอันผู้ค้นตากระพือกระพือกระพือพือนะครับใครที่เคยได้ฟังใน TikTok นะครับผม คนที่ตีถ่ายคลิปกับน้องนะ มีมันก็นอนได้นี่แหละนี่แหละครับนี่คนเลยคนนี้เลยนะครับเจ้าของเสียงนี้แหละนะครับน้องบิ๊กกี้ก็ที่ไปไลฟ์กับ น้องใหม่มานั่นแหละครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือน้องตุ๊บตับไก่ทองนะครับตุ๊บตับไก่ทองนะครับผม สองสาวนี้จะมาประกบ นะครับใครนั้นก็ ฝาก ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับในส่วนของโชว์วันที่สิบเก้า Streaming Live ของตีแชร์ลงนะครับที่จะจัดขึ้นในกลุ่มปิดหนึ่งบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ใครอยากได้เอ้ยใครอยากซื้อบัตรนะครับสนใจซื้อบัตรก็ติดต่อไปทางเจ้าติ๊กเจ้าแตง หรือว่า อาจจะมีแอดมินเพิ่มแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าใครใครทำงานอยู่ครับเบื้องหลังของกลุ่มนะครับ ก็ครั้งที่แล้วมีแม่จุด้วยช่วยกันนะครับในการดึง นะครับผมก็ซื้อบัตรซื้อหานะครับผมบอกเลยว่า โชว์มีโชว์วัฒนธรรม มีโชว์หมอลำซิ่ง มีโชว์ แบบ big surprise ให้ทุกคนได้ชมแน่นอนแล้วก็จวดจ้าดฟาดบึ้มเต้ยลาในช่วงสุดท้ายถ้าเวลามันทันนะ <laughs> นะครับผมก็มีด้วยประการฉนี้นะครับผม ต้องสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนครับผมบอกไว้เลยว่าสนุกแน่นอนแค่ชื่อใหม่พัชรีชื่อนี้มีแต่ความสนุกครับ เจ้าก็เห็นมาแล้วว่าคอยไปปะมือมาแล้วนั่น นะครับผมนะอ่ะโอเคสวัสดีครับปะอ๋อสวัสดีพี่พีทครับสวัสดี สวัสดี สวัสดี <laughs> สวัสดีพี่พีทครับสวัสดีครับ สำหรับละครในวันนั้นนะฮะทุกคนจะได้เห็นตรีชัยณรงค์และนักแสดงทุกคนแต่งตัวแนวแบบ period นะครับผมเราจะแบบย้อนยุคไปเหมือนอารมณ์แบบหอแต๋วแตกนะครับ แบบที่พี่พจน์อานนท์ให้ศิลปินนักแสดงใส่นะครับเป็น feel นั้นเลยกับละครพิษรักพิศวาสครับผมนะ <laughs> โปรยไว้ก่อนโปรยไปก่อนแอมพี่แอมสวัสดีครับสวัสดีครับสี่ร้อยเจ็ดสิบหกคนดูนะฮะร้องเพลงมักให้ฟังแน่ละแมวแม่สิไปเฮ็ดงานแล้วเพลงใดแม่เพลงใดล่ะบัดที่นี่สวัสดีพี่ไอครับสวัสดีครับใช่ไหมนี่ใช่ไหมเนาะคิดถึงครับคิดถึงครับขึ้นกันมีน้ำตาพร้อมรอยยิ้มแน่นอนครับมีโกงมีนางเอกเรื่องนี้ทุกคนอย่าโกรธชัยณรงค์อย่าเกลียดชัยณรงค์นะครับชัยณรงค์อาจจะแบบว่าหลายใจนิดนึงนะครับผมว่าเกิดมาหน้าตาดีเป็นลูกคนมีตังค์นะครับผมอยู่ในพระราชวังอันหรูหราไม่ใช่นะฮะชายตรีชายตรีนะครับผมอ่ะนะครับผมแขกรับเชิญผมรับแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดซาวต้อนรับแขกรับเชิญก่อนแขกรับเชิญผมเดี๋ยวเด้อต้องเอาดนตรีแบบเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่นะครับเพราะว่าแขกรับเชิญมามื้อนี้เป็นฮอดพระเอกหมอลำ
Last Mall เก้าสิบเก้าช็อปทุก
นะครับผม
ห้าร้อยลด
เฮาจิ
ห้าสิบ บาทช็อปเลย
เปิดโตน้อง นะครับผมกับน้องชายท่านแรกนะครับผมแต้มสีนะครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับผมแม่นบ่ถือบ่และน้องเจมส์บอนด์นะครับธนกิจนะครับผมปฐมบันเทิงศิลป์ครับเสียงผมมือสวดๆนะพี่น้องสวดๆนะครับผมตื่นแล้วตื่นแล้วเมากีตาร์ตื่นแล้วเอามามาแห่งสั่นแท้รู้ใส่เกือบใส่เกือบใส่เกือบเดี๋ยวไม่สิโดดปากนะครับมือนี้น้องมาเยี่ยมมายามมาถามมาหานะครับผมก็เลยให้น้องเขามาได้คุยกันเนี่ยจักน้อยนะครับมาฝากตอนพี่ตอนน้องให้เซพระเอกหมอลำล่ำสู่ฟังดอกข่อยสิบ่ล่ำดอกบุญข่อยล่ำบ่สู่เขาเด้อถ้าเรื่องล่ำนั่น <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้องครับเปิดได้ปะโอเคครับอ่าได้ยินได้ยิน
สวัสดีพี่น้องเหมือนสคนครับแต่คือบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ
ฮะ
สวัสดีครับ
เอ้าเดี๋ยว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 
ไม่ติดเหรอ
ลืมเปิดไมค์
ความจริงไม่ได้มา ความจริงมาสองวันแล้วนะ <laughs> ความจริงว่าอยู่สองมือแล้วเด้พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครอบครัวพี่ตรี ชัยณรงค์ทุกๆคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เสียงอันหัวกันนอนตื่นครับพี่น้อง นอนถ่าเพิ่นจัดแต่บักตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มผลครับ
พึ่งอันนี้มานะครับผม
มาแล้วมาแล้วอ่าโอเค
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เห็นบ่
แล้ว
เห็นบ่ <laughs> เอาก็ใส่เกือบยุขึ้นหลุด
แล้ว ดูดมือครับบังหันนี่
ดูดบ่เป็นดูดปากอย่าว่าดูดปากเด้อ
ไม่ดู
ตอนรับคือตอนรับกักแน่แท้
ตัวรับครั้งเดียว
อย่าอย่าว่าดูดปากอีกซันเด้
ถึกดูดมือแล้วครับพี่น้องถึกเจิมแล้ว
เดี๋ยว อ่ะคุยกันไปก่อนเดี๋ยวไอไปเอาพัดลมมาเปิดก่อนกูก็ห่อนวันนี้เนี่ย
เอาไปทางคุณเด้อไออันบอนทันใจบ่ออก
รอชมค่ะ ขอบคุณครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีบ้านพี่ตรีชัยณรงค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ความจริงมาหาไอายตั้งแต่วันที่สองวันที่หนึ่งพุ่นเนาะวันที่หนึ่งนะครับผมก็คือเพิ่งได้มีโอกาสมาไล่นะครับ
แมนครับ
เพราะว่าเพิ่งฉลองกันแล้วนะ <laughs> เพิ่งฉลองกันเสร็จนะครับ
เป็นจังใดเป็นจังใดสบายดีน้องช่วงนี้
บ่
ก็คือกันบ่บ่มีไผสบาย
บ่ค่อยสำบายปานใดครับ
บ่ค่อยสบายปานใดครับ
ช่วงนี้ก็ถูๆไถๆไปก่อนครับ
นะฮะน้องชายหล่อทั้งสองคนเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่านคอมเมนต์ได้ตรงนี้อ่านช่องแคมบอลก็มีโอเค
ครับผม สวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ก้อยครับ
อ๋อสวัสดีพี่ก้อยด้วยครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะสองสี่ร้อยสามสิบเจ็ดคนดูฝากกดไลค์กดแชร์
ดูดคอยดูดแท้
นาคือแดงใช่
มันเรามันดูดตรงไหนอ่ะ นี่นี่นี่ ใช่ใช่
ต้องกำหัว
ความจริงอันนี้คือชุดนอนแล้วนะครับ คือใส่ชุดนอนแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมนอนแล้วนะครับ
ไอไอบัง ไอบังคับไปเปลี่ยนสูตรมาสั่น
หลับอีหลีครับแต้มนอนหลับอีหลีบางหันครับหลับ
แขกรับเชิญรอจนหลับ
<laughs>
รอฟอนเขาว่ารอฟอนมาสั่นเขาสิเตยเลยบอกเพลงซองเพลงสาเขาสิบอกเผาหัววอร์มเสียงก่อนไปไลฟ์นะครับผมน้องซ้ายมาทั้งที่นะครับทั้งครูกับเป็นนักร้องเป็นพระเอกหมอลำพร้อมนะครับผมนะฮะ
รอบก่อน
ครับผม
ก็เจมส์ธนกิจตอนนี้ก็มีรายการประกวดอยู่
ลูกทุ่งไอดอลครับลูกทุ่งไอดอลทางช่องเจ็ดสีรอบสิบหกคนครับผม
นะครับทางช่องเจ็ดนะครับผม อ่ารอบสิบหกคนรอเป็นกำลังต่างเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องผมด้วยนะครับส่วนแต้มสีตอนนี้ก็
นอนอยู่บ้านครับ
<laughs> พ่อปันกัน
ขายขายอาหารทะเลครับ
โอ้ขายอาหารทะเลมาตอนนี้
ขายอยู่ครับ
ครับผมแก้มไอชนะแก้มน้องเอาก็คนแก้มเยอะอ่ะแชร์แล้วขอบคุณมากๆครับอ่ะเขาอยากฟังเพลงแล้วล่ะมันดึกแล้วมันก็อยากเตยเนาะแต่ว่าเอาเผาหัวเพลงซาๆจักคนละเพลง
แมนแมนครับไอ
เพลงเพลงช้าครับเพลง
ก่อน
อ่ะครับ
ช้าเนาะ
โคกเด้อโคกเด้อ
โคกอีหลีครับโคกโคก
โคโคอีหลีครับถ้าเป็นแก้วทึบเสียงจังว่าอีกแบบนึงเนาะ
เออ ถ้าทึบแสงนี่แม่นแท้วะ นะครับ
เอา
เอาเพลงใดอ่ะให้ให้ให้เจมส์บอลก่อนเลย
ไอ
โห
ไล่กันมา
เอออ่ะมา
อ่า
ให้แต้มสีได้เซตตัวเองก่อนเพราะว่าน้องเพิ่งตื่นนะฮะ
อ๋อ เสียงบอลก็ขึ้นจมูกมันพอดีอ่ะบอสบายครับเหมือนว่านี่ตากฝนนิดหน่อยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้
ได้ครับเอาเพลงอ่า เพลงเอียงล่ะทุตอนนี้เพลงซา
ไอ้ฟังเพลงนั้นเฮ็ดน้ำกะโด
ได้ได้ได้ครับ
มาซื้อเพลงยังไง
มีไอมีเศร้าวะล่ะ
บัวเวลามีบัว
พ่อขอไฟให้เจมส์บอลหน่อยครับพะนะ
ลองดูในคาราโอเกะ YouTube ก่อนนะ
ได้ได้ครับได้
ซื้อเพลงหยังฮือ
อ่า
โมเขายังเดาออกครับ
หมู่เขายังเดาออกครับ
หมูเขา
บ่ฮู้สันบ่ว่ามัก ขออภัยเสียงแหบนะครับเสียงแหบแล้วก็ภูมิแพ้ครับมันเป็นภูมิแพ้เหมือนว่านี่ตากฝนเล็กหน่อยนะครับก็เลยอ่ะเฮ็ดให้มีน้ำมูกนะครับ
แก้มจีออกเพราะน้ำลำไยแน่ๆเลยพะนะ
หกสิบสามโลพี่น้อง คือว่ามีคาราโอเกะโอมีอยู่เด้นี่เด้ได้บ่ ลองเบิ่งดูนะ
เศร้าดีปะล่ะ
เป็นมีดี้เหรอ
เออมันเป็นมิดีมัน
เป็นเป็นมีดี้หรือว่า
ซาวแท้ไม่มี นะครับเอาเอาลองเบิ่งก่อนแบบเธอมันอันนี้ไอ้ก็ใส่ดีดีคาราโอเกะนี่แหละเรื่องเธอมันจะได้มันจะได้ไม่ถูกลิขสิทธิ์ไง
มันมันสิผสมบ่
ถ้าเป็น ถ้าเป็น master เราจะโดนลิขสิทธิ์
น้องแต้มสีร้องเพลงมันแปลว่ารักหน่อยครับ
ก็พอลองได้นะครับ
เจมส์บอล cover ไปแล้วนะครับมันแปลว่ารักนะครับ
ใช่ครับรอติดตามด้วยนะครับ
รอรอรอถ่ายซิงค์แล้วก็รอปล่อยฝากติดตามด้วยนะครับผม
แต้มลองแต้มบอกกล้าลองครับมันลองยาก
ได้ป่ะไออ่ะเริ่มไม่ก็ได้ครับเริ่มไม่ ถ้าลองใส่มีเดียมมันว่ามันลองยากเพราะว่า <laughs> เมโลดี้มันนั่น
มันบ่มี